สวัสดีครับ ชาว MoonKnight Trader นะครับ พบกับผมแอดมินกลุ่มเทรดชนกลุ่มน้อยนะครับ Moon Knight นะฮะวันนี้นะครับวันแรงงานเป็นวันหยุดของใครหลายคนนะครับ ที่ฝันอยากจะหลุดออกจากชีวิตการทำงานรายเดือนนะครับ ออกมาเป็นนักเทรดออกมาเป็นนักลงทุนนะครับ <laughs> ก็อย่างว่าครับตลาด Forex ตรงนี้ครับมันมีความเสี่ยงสูงนะครับ การที่เราจะลงทุนหรือว่าเทรดอะไรสักอย่างก็ต้องศึกษาหาความรู้ให้ดีก่อนนะครับ ก่อนการลงทุนสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำในส่วนของการใช้ Quantanalyzer นะครับในการสรุปผลการ Backtest นะครับ โดยปกติเนี่ยเรา Backtest อี เอ รัน อี เอ ก่อนจะรันนะครับ เราก็ Backtest กันที่โปรแกรม เอ็ม ที โฟร์ อยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าในส่วนของผลที่มัน Backtest ออกมานะครับ โดยทั่วไปก็จะเป็นลักษณะแบบอ่าอย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้ ซึ่งบางครั้งมันก็จะดูยากนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะดูแค่แค่อะไรนะนี่ครับ ก็คือดูแค่ผลกำไรนะครับ ดูแค่ค่าดอดาวนะครับ ว่าดอดาวมันเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ Quantanalyzer เนี่ย มันก็จะสามารถดูได้มากกว่านั้นนะครับ แจกแจงรายละเอียดอะไรได้มากกว่านั้นนะครับ ทีนี้วันนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการที่เราจะใช้ Quantanalyzer เนี่ยในการสรุปผลการ Backtest แล้วก็สามารถรวมผลการ Backtest ของแต่ละคู่เงินนะครับ มาอยู่ใน portfolio เดียวกันนะครับ โดยปกติเนี่ยเวลาเรา Backtest กับ เอ็ม ที โฟร์ นะครับ มันจะ Backtest ได้ครั้งละหนึ่งคู่เงินเท่านั้นนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเรารัน อี เอ ตัวตัวใดตัวหนึ่งแล้วนะครับ แล้วอยากจะแบบว่า test กับคู่เงิน อี ยู จี ยู U C A U U J อะไรพวกนี้นะครับ เราก็ต้อง backtest แยกทีละคู่เงิน แล้วก็ต้องมาดูสรุปผลแบบเมื่อกี้นะครับ มาดูสรุปผลแบบเมื่อกี้แยกทีละคู่เงินอ่า อี จี จี ยู เป็นยังไงนะครับ จี ยู เป็นยังไงอ่า U C A T เป็นยังไงนะครับ เราก็ต้องมาดูแยกส่วนอีกในส่วนของแต่ละคู่เงินอีกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ Quantanalyzer เนี่ย มันสามารถรวบรวมในส่วนของอผลการ backtest ของแต่ละคู่เงินเนี่ย เอามาไว้ใน portfolio เดียวกันได้นะครับ นี้เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้เราไปที่เว็บไซต์ Quant Strategy Quant นะครับ แล้วเลือกไปที่ Quantanalyzer นะครับ ตรงนี้นะฮะ Strategy Quant แล้วก็เลือกไปที่ Quantanalyzer นะครับตรงนี้ แล้วก็เลือกไปที่ Free Version นะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาให้ใช้ฟรีนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงิน อาจจะจำกัดในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ แต่ว่าฟังก์ชันที่จำกัดนี้เราอาจจะไม่ได้ใช้นะฮะ โอเค กดไปที่ฟรีนะครับ ทำการใส่ username นะครับ แล้วก็อีเมลนะครับ ที่เราต้องการลงทะเบียนนะครับ แล้วก็กด create account for free นะครับ หลังจากกด create แล้วเนี่ย เข้าไปเช็คในเมลนะครับ เราก็จะได้รับเมลมาอันนึงนะครับ ของ Strategy Quant นะครับ กดเข้าไปในเมล แล้วก็จะได้โค้ดสำหรับการใช้งานฟรี license นะครับ ฟรี license แล้วก็ลิงก์สำหรับดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ ให้คลิกที่ลิงก์ดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ตัวโค้ดนี้ก็เดี๋ยวจำเอาไว้นะครับ กดที่ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ เราก็จะได้เราก็จะไปในส่วนของหน้าดาวน์โหลด เลือกโปรแกรมให้ตรงกับเวอร์ชันของ Windows นะครับ หกสิบสี่ บิต หรือ สามสิบสอง บิต นะครับ เลือกเสร็จแล้วก็กดดาวน์โหลดได้เลย เป็นไฟล์ installer นะครับ เมื่อกดดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะฮะ ก็ไปที่ไฟล์ที่เราดาวน์โหลด แล้วก็กดติดตั้งตามปกติได้เลยนะครับ <coughs> Accept next next นะครับ เลือกไดรฟ์ที่เราต้องการจะติดตั้งนะครับ next นะครับ โอเค yes next นะครับ create shortcut create run โอเค next install <coughs> รอมันทำงานสักครู่นะครับโอเคนะครับ กดที่ launch นะครับ finish หลังจากนั้นก็กดที่ continue นะครับ ก่อนหน้านี้มันจะมีให้ใส่ในส่วนของโค้ดนะครับ ให้เอาโค้ดจากในเมลที่เขาส่งมาให้ใส่โค้ดนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กด continue ไปเลย <coughs> ก็จะขึ้นหน้าจอมาลักษณะนี้นะครับ
อยู่บนแม่
อันนี้เราจะเปิดไว้ก็ได้ หรือว่าเดี๋ยวเรา backtest โปรแกรมเสร็จเราก็ค่อยมาเปิดโปรแกรมอีกครั้งก็ได้นะครับ ตัวนี้เสร็จสำหรับการดาวน์โหลดและติดตั้งนะครับ ตัว Quantanalyzer สี่ นะฮะ ทีนี้เราก็ไปเอาผล backtest นะครับ เราก็ทำการ backtest ปกตินะครับ เลือก อี เอ ที่เราต้องการจะ backtest เลือก อี เอ ที่เราต้องการจะ backtest นะครับ โอเคครับ โอเคนะครับ เลือกคู่เงินนะครับ เลือก time frame ดูการตั้งค่านิดนึงนะครับ ใส่ทุนนะครับ ทุนให้เท่ากันทุกคู่เงินนะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค start ได้เลย จริงก็ไม่ต้องกดตัว Visual Mode ก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ทำการ Backtest ได้เร็วขึ้นนะครับ กด Skip ข้ามไปเลยนะครับ เพื่อให้ผล Backtest มันเร็วขึ้นนะสมมุติว่าเรา Backtest เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปที่หน้าของ Report นะครับ คลิกขวาแล้วก็ Save as Report ตั้งชื่อไปเลยนะครับ E U G U อะไรงี้นะฮะ <coughs> กด Save
ฮะ
นะครับ กด Save
เมื่อวานเควินเด่นด้วย
มันก็จะอยู่ในดูไดนะครับ เราอาจจะไปไว้ที่ไดอื่นก็ได้ไว้ Document
หมายถึงเมื่อวานอะมันมาช่วยแก๊งใช่ไหม
นะครับ Report อ่าอันนี้ Report ก็ได้ แล้วก็กด Save นะครับ นี้สมมติว่าผม Backtest ครบแล้วนะครับ สี่คู่เงินนะสมมุตินะครับ กด Save เรียบร้อย
ไม่แต่ว่าเมื่อวานคิวอ่ะมันมันมาช่วยแก๊ง
แล้วเราไปที่ตัว Quantanalyzer นะครับ ดูให้ดีนะครับ โปรแกรม Quantanalyzer กดที่ Load Report นะครับ เลือกไปที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไฟล์ Report จากการ Backtest มาไว้นะครับเลือกคู่เงินที่หนึ่งปุ๊บ กด continue นะฮะคู่เงินแรกก็จะเข้ามาแล้วนะครับ ก็ผลของการ test คู่เงินนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามันก็จะสรุปมาให้นะครับว่า อี เอ ตัวนี้เนี่ยทำผลกำไรเฉลี่ย
ชาติหน้า
รายปีเท่าไหร่นะครับ average return เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะฮะ ก็ backtest
เมื่อไหร่จะไป
ระยะเวลาก็ประมาณ หนึ่ง ปี หนึ่ง ปีหน่อยๆนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับดอดาวอยู่ที่ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ
ไปไปหน้าห้องแล้วไป
เฉลี่ยแล้วผลกำไรนะครับ รายวันอยู่ที่ประมาณกี่กี่ดอลลาร์นะครับ รายเดือนอยู่ที่ประมาณกี่ดอลลาร์นั้นก็จะสรุปมาให้นะครับ แล้วก็ผลการ test เนี่ยแยกเป็นรายเดือนให้นะครับ สมมุติว่าเดือน
ได้ก็
พฤษภาพฤศจิกานะครับ เท่าไหร่ธันวานะครับ สรุปรายปีมาให้นะฮะ เห็นไหมฮะ สรุปรายปีให้ ก็เราก็สามารถดูผลการ test ของแต่ละแต่ละเดือนได้เลยนะครับตัวนี้ก็อาจจะมีติดลบบ้าง แต่ว่าเนื่องจาก อี เอ ตัวนี้นะครับ อาจจะ run run ได้พร้อมกันเนี่ยหลายคู่เงินนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือเราจะใช้วิธีในการสรุปผลเนี่ยแบบรวมกันนะฮะ โอเค ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็ไปที่ Load Report อีกครั้งนะครับ เลือกคู่เงินที่สอง เมื่อกี้ อี ยู แล้วนะครับ เงินที่สอง Continue โหลด เลือกคู่เงินที่สามนะครับ
ไม่ไม่ไม่
Continue
อันนี้
กดโหลดนะครับ เลือกคู่เงินที่สี่อ่าตรงนี้จะแนะนำถ้า test มาได้ สิบ คู่เงินก็สามารถใส่ได้ทั้ง สิบ คู่เงินเลยนะครับ ทีนี้เนี่ยตัว report ข้างหน้าเนี่ยมันจะแยกคู่เงินอยู่นะครับ เห็นไหมครับ double click ไป อ่า ก็ double click ไปตรงนี้นะครับ double click ที่ตัว net profit นะครับ
ได้อะไรมันจะได้
ก็จะเห็นว่า อี เอ ตัวนี้เนี่ยทำกำไรของแต่ละคู่เงินเนี่ยเท่าไหร่ อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้เราอาจจะไม่รู้ แต่ถ้าเกิดว่าเรา run อี เอ ตัวเดียว สี่ คู่เงินในพอร์ตเดียวเนี่ยครับ <coughs> มันจะสรุปผลกำไรได้เป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็ติ๊กที่กาถูก แล้วก็เลือกที่ create folio นะครับ อ่าตรงนี้เราก็จะได้ folio รวมมาแล้วนะครับ ดับเบิลคลิกที่ตัวจำนวนเงิน
มันขออะไร
นะฮะ ก็จะได้รวมว่าทั้ง สี่ คู่เงินในพอร์ตของเรานะครับ ตัวนี้ อาอาจจะต้องกลับไปเซตตัวนี้นิดนึงนะครับ Balance
คือไม่อีอะมันเป็นอะไร
Setting อ่ากลับไป Setting ตัวนี้เพราะว่าเรารวม สี่ ตัว Backtest เนี่ย ทุนเรา หมื่น เท่ากันหมด ถูกไหมครับ แต่ตัว quant ที่เรานำเข้ามาเนี่ย มันก็จะเอาทุนมารวมกัน สี่ คู่เงินก็ สี่หมื่น นะฮะ แต่ว่าทีนี้เรา run พอร์ตเดียวใช้ทุนเท่ากัน ใช้ทุนเดียวนะครับ ก็คือ หมื่น เราก็มาปรับตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ recompute state อ่าให้มัน re ใหม่นะครับ ให้มันคำนวณใหม่นะครับ ก็จะเห็นว่ากลับไปที่หน้า overview จะเห็นนะครับว่า อี เอ ตัวนี้นะครับ ดอดาวรวมสี่คู่เงินเนี่ยประมาณเท่าไหร่ ดอดาวรวมประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับเฉลี่ยแล้ววันละ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ดอลนะครับ เฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งประมาณ สี่พัน ดอลนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถดูสรุปผลได้ เฉลี่ยนะครับกำไรรายปีก็อยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ในส่วนของแยกรายเดือนก็จะเอาของทั้ง สี่ คู่เงินเนี่ยมารวมให้นะครับ <coughs> ทีนี้ตัวนี้มันสามารถดูอะไรได้อีกอ่าเรามาดูตรงแท็บต่อไปนะครับ list of trade list of trade ก็คือจะเป็นตัวที่บอกว่ามีการเปิดออเดอร์ <coughs> ตอนไหนบ้าง คู่เงินไหนบ้างนะครับ ตัวนี้เนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะดูว่า อี เอ ตัวนี้เนี่ยมันถือออเดอร์ค้าง นานเท่าไหร่นะครับ ส่วนใหญ่นะครับ time of trade แล้วก็มาติ๊กที่ตัว time of trade เพื่อเป็นการ ตั้งเวลานะครับ ก็จะเห็นว่ามีคู่ อี จี นะครับที่ถือถือออเดอร์ ถึง เจ็ดสิบ วันนะครับ สูงสุด เจ็ดสิบ วัน หกสิบห้า วันอย่างเงี้ยนะครับ
ไม่ได้เล่นมัน เล่นไม่
ตัว Equity Chart นะครับก็จะเห็นว่ามันก็จะแยกให้นะครับว่าในส่วนของ
ไม่ไอ้
อี จี ที่เป็นสีเขียวนะครับทำกำไรได้เท่าไหร่
อันนี้มันแดง
อี ยู ที่เป็นสีแดงนะครับก็จะแยกเส้นมาให้ ส่วนสีน้ำเงินนี้ก็คือจะเป็น กำไรรวมในพอร์ตของเรานะครับ ที่มันเพิ่มขึ้นมาให้ ทีนี้ก็สามารถเลือกเล่นได้อีกนะครับ
ไม่เข้า
ว่าอยากได้กราฟแบบไหนอะไรเงี้ย
ไปต่อเลยเผื่อสล็อตนี้ลงไปตอนเด็ก
Trade Analyze นะครับ ก็จะเห็นว่าแต่ละปี แต่ละปีนะครับ เราจะได้กำไรประมาณเท่าไหร่ รวมๆแล้วกำไรรวมเท่าไหร่นะฮะก็สามารถดูได้ในช่อง <coughs> ถ้าเรา test หลายๆปีนะครับ ตัว quant ตอนนี้ก็จะสรุปเป็นรายเดือนมาให้ สมมุติว่า test มาสามปีอ่ะเดือนธันมกราของทั้งสามปีเนี่ย เฉลี่ยเราจะได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ เดือนไหนที่แบบแย่สุดก็อาจจะเป็นเดือนนี้เห็นไหมครับ สิงหากันยา เดือนกันยาอาจจะไม่ได้กำไร
ทำไมเป็นพาริเจียนครับ
นะครับ ไม่ได้กำไรแต่ก็ไม่ไม่ถึงกับล้างพอร์ตนะครับ
ใครว่ารีเวน
สรุปรายวันนะครับ วันวันนี้อาจวันอาทิตย์ ก็คือถ้าตามเวลา บ้านเรานะครับ ก็อาจจะกินไปถึงวันอาทิตย์ ช่วงช่วงกลางคืน ใช่ไหมไม่ไม่แน่ใจก็เป็นเรื่องของ time zone นะครับเขาก็จะนับวันอาทิตย์มานิดนึง นะครับ แล้วก็เริ่มวันจันทร์เต็มวัน อังคารวันพุธ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก่อนข้างบนใช่ป่ะ
วันที่ทำกำไรดีที่สุดก็คืออาจจะเป็นวันพุธอะไรประมาณนี้นะครับ ในสามสิบวันนะครับ ในสามสิบวันช่วงไหนที่ทำกำไรดีที่สุด ช่วงวันที่หนึ่งอ่าช่วงวันที่สิบ สิบสี่อย่างเงี้ย
ไหวมันไม่ได้เก่งเลย
สิบหกเงี้ยนะฮะทำกำไรดีที่สุดอ่าช่วงวันที่สองเนี่ยแย่ อะไรประมาณนี้ก็เป็นผลสรุปมาให้นะครับ
อะไรอะไร
ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปคิวไปเทคให้
<coughs> ตรงส่วนนี้เราก็สามารถ save report ได้อีกนะครับ save report เพื่อที่จะ
คิวไป ทำงาน
ส่งต่อให้เพื่อนดูหรือว่าเก็บเอาไว้ดูทีหลังก็ได้นะครับ เป็น เอช ที เอ็ม แอล
อ๋ออันนี้เฮเวนเว
อ่านะครับ
ตั้งไว้ก่อน
เลือกติ๊กก่อนนะฮะ save เอช ที เอ็ม แอล
เฮเวนเวนกับเดอะคอลเลฮะ
report เลือก quant report นะ โอเคนะครับ save
สี่ไหมอะ ไม่เฮเวน
เราก็ไปดูในตัวส่วนของ report นะครับ
เฮเวนเวนเข้ามาถึงเฮเวนเวน
ที่เราเซฟไว้
ที่มันเอาขึ้น
หน้าตามันก็จะไม่เหมือนกับในส่วนของ report ที่ออกมาจาก เอ็ม คิว โฟร์ นะครับ เอ็ม คิว โฟร์ อ่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับ
เข้าหมด
มันจะสรุปมาให้น่าดูกว่าเยอะนะฮะ
เอาตอนนี้
ก็ ในส่วนของการใช้งาน Quantanalyzer นะครับ
ไปตามแล้ว
ในการ
แล้วคิวมันอยู่ไหนวะ
วิเคราะห์ ผลการ backtest แบบหลายคู่เงินนะครับ วิธีการก็จะประมาณนี้ ถ้าใครสงสัยตรงไหนก็เดี๋ยว แวะเข้าไปในกลุ่มนะครับ เข้าไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมไปหา อี เอ ฟรีๆ มาลอง test ลอง run ดูได้นะครับ งั้นก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณนะครับ
ไปไหน